ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ถูกไล่ออกจากงานเพียงเพราะให้ข้าวกล่องแก่ชายชราขอทาน แต่แค่ 24 ชั่วโมงต่อมารถหรู 5 คันกลับจอดหน้าร้านที่เคยไล่เขาออก เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะถูกเปิดเผย ถูกไล่ออกเพราะจ่ายค่าข้าวให้ชายชราผู้ยากไร้ ผ่านไป 24 ชั่วโมงรถหรู 5 คันจอดเต็มหน้าร้าน เสียงฝนกระทบหลังคาร้านอาหารดังเปาะแปะ กลิ่นอาหารทอดโชยแตะจมูกทำให้รู้สึกอุ่นขึ้นเล็กน้อย ภายในร้านเงียบสงบมีเพียงเสียงตะหลิวกระทบกระทะ แสงไฟนีออนกระพริบเบาๆด้านหน้าป้ายโปรโมชั่นที่หลุดลอก นิกหยิบผ้ากันเปื้อนออกพาดบ่าถอนหายใจเฮือก มือเขายังสั่นจากคำพูดของผู้จัดการเมื่อ10 นาทีก่อน เธอไม่มีสิทธิ์เอาเงินร้านไปใช้กับคนเร่ร่อน ขอบคุณสำหรับงานแต่นี่ไม่ใช่ที่ของเธออีกต่อไป ชายชราคนนั้นยังนั่งอยู่ข้างถังขยะหน้าร้าน นิกยื่นถุงข้าวให้เขามือเปื้อนโคลนแต่ตาหยาดน้ำ ขอบคุณนะลูกเสียงแผ่วเบาแต่มีพลังบอกบางสิ่ง ลมหายใจนิกรู้สึกหนักอึ้งแต่ในตาเขาสงบ วันต่อมาร้านอาหารยังเปิดตามปกติ ฝนหยุดตกท้องฟ้ามัวมัวเหมือนยังลังเลจะสว่าง พนักงานในร้านเริ่มซุบซิบเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นหน้าร้านดังถี่ หัวหน้าร้านรีบวิ่งออกไปเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก หน้าร้านมีรถหรูจอดเรียงกัน5 คันสีดำมันวาวเหมือนเพิ่งล้าง ป้ายทะเบียนแต่ละคันไม่มีตัวเลขมีเพียงสัญลักษณ์แปลกตา ประตูรถคันกลางเปิดออกอย่างช้าๆ ขาชายคนหนึ่งก้าวออกมาในชุดสูทสีขาวสะอาดตา ผู้จัดการร้านหน้าเสียรีบปรับเนคไทให้ตรง ชายในสูทมองไปรอบๆก่อนเอ่ยเสียงเรียบ เมื่อวานนี้มีคนชื่อนิกทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาให้เกียรติพ่อของผมโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร บริกรหลายคนหยุดนิ่งหันมามองกันตาโต นิกยืนอยู่ไกลๆใต้ร่มไม้หน้าเปื้อนฝุ่นแต่ยังสงบนิ่ง ชายในสูทหันไปหาเขาชี้มือเรียกให้เข้าไป หัวใจของนิกเต้นแรงเสียงรอบข้างเงียบลงจนได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเอง คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่คุณช่วยคือใคร นิกส่ายหน้าเบาๆ ผมแค่เห็นคนหิวและผมมีข้าวเหลือ ชายคนนั้นยิ้มบางๆแต่สายตานั้นจริงจัง นั่นคือพ่อของผมเจ้าของเครือโรงแรม5 ดาวระดับประเทศ นิกเบิกตากว้างหายใจติดขัดคล้ายโลกหมุนกลับด้าน เสียงลมพัดใบไม้ไหวเสียงหนึ่งในรถพูดขึ้นว่า เขาอยากรู้ว่ายังมีคนแบบคุณเหลืออยู่ไหมบนโลกนี้ เสียงประตูรถอีกคันเปิดออกชายชราผู้ยากไร้ในวันนั้นค่อยๆก้าวลง ชุดเก่าของเขาถูกแทนที่ด้วยเสื้อโค้ทหรูหรา แต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิม ลูกชายฉันบอกให้ฉันปลอมตัวเขาพูดเสียงนุ่ม เพราะเขาอยากทดสอบความเมตตาของคนแปลกหน้า นิกรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางพายุ ทั้งตกใจทั้งไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องทั้งหมดถึงมาลงที่เขา ชายชราเดินเข้ามาใกล้วางมือลงบนบ่านิก คนที่ยอมเสียงานเพื่อให้อิ่มท้องแก่คนอื่นคือคนที่ควรได้มากกว่านั้น ทันใดนั้นรถหรูคันหนึ่งสตาร์ทเครื่อง ชายในสูทหยิบกุญแจขึ้นมายื่นให้กับนิก นี่คือของคุณบ้านใหม่งานใหม่และตำแหน่งใหม่ เราต้องการคนอย่างคุณมาร่วมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเคยมองข้าม นิกรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกกลั่นออกมาเป็นหยดน้ำตา เขามองไปรอบๆทุกอย่างดูไม่จริงเหมือนฉากภาพยนตร์ พนักงานคนอื่นๆ เริ่มปรบมืออย่างงุนงงแต่ยินดี บางคนมองหน้ากันน้ำตาคลอเบ้า นิกก้มศีรษะอย่างช้าๆรับกุญแจด้วยมือที่ยังสั่น ภาพในหวนเวียนกลับไปตอนยื่นข้าวให้ชายชรา เขาไม่ได้คาดหวังอะไรตอนนั้นแค่ไม่อยากปล่อยให้ใครหิว แต่วันนี้การกระทำนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเขา เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูยังคงคำรามเบาๆ และขณะที่ฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง ชายชราเอ่ยคำหนึ่งขึ้นมาชัดเจน น้ำใจเล็กน้อยในวันที่มืดมนอาจเป็นแสงสว่างในวันที่ไม่มีใครคาดคิด นิกเงยหน้าขึ้นแววตาสั่นไหว แต่เต็มไปด้วยแรงศรัทธา เสียงฝนตกกระทบพื้นกลายเป็นเสียงดนตรีประกอบชีวิต ผู้จัดการร้านที่ไล่นิกออกยืนนิ่งเหงื่อไหลเต็มขมับ เขาพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ชายในสูทยิ้มเย็นหันไปมองเขานิ่งๆ บางครั้งคนที่มีอำนาจตัดสินกลับเป็นคนที่มองไม่เห็นหัวใจของมนุษย์ คำพูดนั้นฟาดลงกลางอากาศเหมือนฟ้าผ่าที่เงียบงัน บรรยากาศรอบร้านเงียบสนิทเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง นิกก้าวไปข้างหน้ามองชายชราผู้เปลี่ยนชีวิตเขา ขอบคุณครับสำหรับโอกาสนี้ ชายชรายิ้มดวงตาเปล่งประกาย เธอไม่ได้แค่ให้อาหารแก่ฉัน เธอให้อีกชีวิตหนึ่ง นิกก้าวขึ้นรถหรูคันใหม่เสียงประตูปิดเบาๆแต่หนักแน่น เบาะหนังนุ่มรับตัวเขาอย่างอบอุ่นต่างจากคืนก่อนที่เขานอนกอดเป้ข้างถนน รถแล่นออกจากหน้าร้านท่ามกลางสายตาหลายคู่ เสียงฝนยังตกต่อแต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงแห่งความเหงาอีกต่อไป มันคือเสียงเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และแหละ รถหรูทั้ง5 คันก็เคลื่อนออกจากร้าน เหลือเพียงความเงียบกับบทเรียนลึกซึ้งที่ฝังไว้ในหัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่น ท่ามกลางถนนเปียกฝนแสงไฟท้ายรถหรูสะท้อนบนพื้นยางมะตอย ทุกสายตายังจับจ้องไปที่ภาพนั้นราวกับไม่อยากให้มันหายไป นิกมองผ่านกระจกหลังเห็นร้านอาหารเดิมเล็กลงเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกในใจกลับใหญ่โตเกินจะบรรยาย ชายในสูทที่นั่งข้างๆหยิบแฟ้มบางอย่างขึ้นมายื่นให้ ข้างในนี้คือรายละเอียดโครงการที่เรากำลังจะเปิดตัว นี่ครับมาเปิดดูหน้ากระดาษทีละแผ่น รูปถ่ายเด็กเร่ร่อนบ้านพักชั่วคราวโรงอาหารสำหรับคนไร้บ้าน เราจะสร้างเครือข่ายช่วยเหลือผู้คนทั่วประเทศ และคุณจะเป็นผู้นำโครงการนี้ หัวใจของนิกเต้นแรงความอบอุ่นแผ่ซ่านเต็มอก เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตที่เคยธรรมดาจะได้มาถึงจุดนี้ แต่ผมไม่ใช่คนมีประสบการณ์นะครับ ผมแค่ ชายในสูทยิ้ม คุณมีหัวใจนั่นคือสิ่งที่เราไม่มีทางฝึกได้ เสียงฝนเริ่มเบาลงเหมือนโลกตั้งใจฟังบทสนทนานั้น รถแล่นเข้าสู่ถนนใหญ่ท่ามกลางแสงไฟเมืองยามค่ำ นิกหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจลึก ในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงชายชราในวันนั้นสะท้อนกลับมา บางคนให้เงินบางคนให้เวลา แต่เธอให้เกียรติฉันในวันที่ไม่มีใครมองเห็น เมื่อเขาลืมตาขึ้นเมืองทั้งเมืองดูเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะตึกหรือแสงไฟ แต่เพราะมุมมองของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้สูญเสียงานวันนั้น เขาได้พบเส้นทางชีวิตที่แท้จริงต่างหาก และที่ปลายถนนข้างหน้าคือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน รถเลี้ยวเข้าสู่ประตูเหล็กอัตโนมัติที่เปิดช้าๆ ภายในคือคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่สว่างไสวด้วยไฟจากอาคารทันสมัย เด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้า บางคนหันมามองรถหรูด้วยแววตาอยากรู้และตื่นเต้น ที่นี่คือศูนย์พักพิงต้นแบบแห่งแรกของเรา ชายในสูทเอ่ยเบาๆขณะรถค่อยๆชะลอจอด นิกเปิดประตูก้าวลงจากรถ กลิ่นดินเปียกฝนผสมกับกลิ่นหญ้าสดชื่นแตะจมูก เขาก้าวเดินผ่านทางเดินหิน แสงไฟข้างทางอบอุ่นไม่เย็นชาดังเช่นเมืองใหญ่ที่เขาเคยรู้จัก เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ในมือน้อยๆถือดอกไม้ป่าเล็กๆที่เปียกน้ำฝน คุณเป็นคนใหม่ใช่ไหมคะ เสียงเธอนุ่มนวลดวงตากลมใสไร้ความกลัว นิกย่อตัวลงยิ้มอ่อนโยน ใช่แล้วจ้ะพี่เพิ่งมาถึงเลย เด็กหญิงยื่นดอกไม้ให้ แม่หนูบอกว่าคนใจดีต้องได้ดอกไม้ดีๆ มือของนิกครับมันไว้เบาๆ กลีบดอกบางเฉียบเหมือนหัวใจของมนุษย์ที่ยังเชื่อในความหวัง ชายในสูทยืนมองอยู่ไม่ไกล แววตาเขาสะท้อนแสงไฟสงบและพอใจ คุณนิก เสียงเรียกจากเจ้าหน้าที่หญิงในอาคารดังขึ้น ห้องทำงานของคุณพร้อมแล้วค่ะทีมงานกำลังรอประชุม นิกหันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้ง ท้องฟ้าเปิดออกเล็กน้อยแสงจันทร์ลอดผ่านเมฆบางๆ เขาสูดลมหายใจอีกครั้งและก้าวขึ้นบันไดอาคาร หัวใจของเขาไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป มันเป็นของผู้คนที่รอคอยมือยื่นมาช่วย เป็นของเด็กหญิงที่ให้ดอกไม้ และเป็นของชายชราที่เคยถูกมองข้ามจากทั้งโลก ในที่สุด ชายคนหนึ่งที่เคยถูกไล่ออกจากร้านอาหารกำลังจะกลายเป็นแสงสว่างให้คนอีกนับพัน ประตูห้องประชุมเปิดออกอย่างเงียบงัน ภายในห้องตกแต่งเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัย ชายหญิงหลายคนลุกขึ้นยืนต้อนรับ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่นิกด้วยความเคารพและคาดหวัง นี่คือผู้ชายที่เราเฝ้ารอ เสียงหนึ่งกล่าวขึ้นกลางห้อง นิกเดินเข้ามาอย่างช้าๆสูทใหม่ ยังไม่คุ้นกับไหล่ของเขา แต่หัวใจที่หนักแน่นทำให้ก้าวเท้าของเขาแน่วแน่ บนโต๊ะยาวมีแผนที่กระดาษสีซีดกระดานเต็มไปด้วยตัวเลข รายชื่อพื้นที่เสี่ยงผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเด็กกำพร้าที่ไม่มีแม้แต่ชื่อ ชายในสูทยืนด้านข้างโบกมือเชิญให้นิกพูด ห้องทั้งห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศพัดเบาๆ นิกยืนหน้าจอฉายภาพดวงตากวาดมองผู้ร่วมประชุม ภาพใบหน้าของชายชราในวันนั้นลอยขึ้นมาในความคิด ผมไม่ใช่นักธุรกิจ ผมไม่มีประสบการณ์บริหารหรือพูดจาหรูหรา เขาหยุดชั่วครู่กลืนน้ำลายแล้วเอ่ยต่อ แต่ผมรู้ว่าความหิวคืออะไร ผมรู้ว่าความเย็นของพื้นปูนยามค่ำคืนเจ็บถึงกระดูกแค่ไหน และผมรู้ว่าการมีใครสักคนยื่นมือมา มันมีความหมายแค่ไหน สายตาของผู้คนเริ่มเปลี่ยนสีหน้าหนักแน่นขึ้น บางคนพยักหน้าบางคนมีแววตาแดงเรื่อ เราจะไม่รอให้ใครมาช่วย เราจะเป็นฝ่ายช่วยเอง เราจะเปลี่ยนจากศูนย์เล็กๆให้กลายเป็นขบวนแสงสว่างทั่วประเทศ นิกยกมือแตะหน้าอก ไม่ใช่ด้วยเงินหรือชื่อเสียงแต่ด้วยหัวใจที่ยังเชื่อในความเมตตา เสียงปรบมือดังขึ้นช้าๆจากมุมห้อง ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกลบทุกเสียงรอบตัว ในห้องประชุมเล็กๆแห่งนั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง นิกยืนอยู่ท่ามกลางพลังของความหวัง และนั่นคือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง เขากำลังเปลี่ยนโลกใบหนึ่งทีละใจ เมื่อเสียงปรบมือค่อยๆจางลง ผู้ร่วมประชุมแต่ละคนเริ่มลุกขึ้นเดินเข้ามาหาเขา บางคนยื่นมือจับบางคนก้มศีรษะแสดงความนับถือ แววตาทุกคู่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ชายในสูทเดินเข้ามาข้างๆกระซิบเบาๆ พรุ่งนี้คุณจะได้พบกับรัฐมนตรีและผู้บริหารระดับสูง เราต้องการการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน แต่สิ่งที่เราไม่มีใครทำได้นอกจากคุณ คือการรักษาหัวใจแบบนั้นไว้ นิกพยักหน้าเบาๆ เขาไม่ได้ตอบด้วยคำพูดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา หลังการประชุมทุกคนทยอยออกจากห้อง นิกยืนอยู่คนเดียวหน้ากระจกบานใหญ่ ภาพสะท้อนของเขาไม่ใช่เด็กเสิร์ฟในร้านอาหารอีกต่อไป แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบกภาระของแสงสว่างหลายดวง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดภาพเก่าๆที่ยังเก็บไว้ ภาพชายชรากำลังยิ้มมือจับถุงข้าวอย่างแน่น นิกยิ้มบางๆและกระซิบกับภาพนั้น ขอบคุณครับที่มอบบททดสอบในวันนั้นให้ผม แสงจันทร์สาดลงบนกระจก ใบหน้าของนิกเรืองรองในแสงเงิน เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เจ้าหน้าที่หญิงโผล่หน้าเข้ามา เด็กๆอยากพบคุณค่ะพวกเขากำลังรอฟังนิทานก่อนนอน นิกยิ้มพับแขนเสื้อขึ้นเดินตามเธอไปตามทางเดิน เสียงหัวเราะแว่วออกมาจากห้องพักเด็ก เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป เด็กๆวิ่งเข้ามากอดแน่นราวกับเขาคือฮีโร่ของพวกเขา พี่นิกวันนี้เล่าเรื่องที่พี่เคยหิวข้าวให้ฟังหน่อยได้ไหม เสียงใสๆดังขึ้นจากเด็กชายคนหนึ่ง นิกหัวเราะเบาๆ นั่งลงท่ามกลางพวกเขามือจับหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง ได้สิ แต่วันนี้พี่จะเล่าเรื่องของใครบางคนที่เคยให้ข้าวพี่ก่อน แววตาของเด็กๆเต็มไปด้วยความสนใจ แสงไฟอุ่นๆสะท้อนบนหน้าแต่ละคน และในห้องเล็กๆ นั่น เรื่องราวของน้ำใจที่เคยเปลี่ยนชีวิตเพียงหนึ่งคนกำลังกลายเป็นเชื้อไฟในหัวใจของคนรุ่นใหม่อีกหลายสิบคน นิกเปิดหนังสืออย่างช้าๆ กระดาษแต่ละหน้าเก่าจนขอบเริ่มเปื่อย แต่ตัวหนังสือยังคงชัดเจน นานมาแล้วมีชายชราคนหนึ่งที่ไม่มีบ้านไม่มีอาหารไม่มีใครมองเห็นเขาเลย เสียงของนิกอ่อนโยนราบเรียบแต่สะกดทุกสายตา เด็กๆนั่งล้อมรอบอย่างตั้งใจ บางคนหนุนตักเพื่อนบางคนกอดตุ๊กตาผ้าแน่น วันหนึ่งเขานั่งอยู่หน้าร้านอาหารเล็กๆหวังแค่กลิ่นอาหารลอยมาใกล้บ้างก็ยังดี แต่แล้ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกล่องข้าว และยื่นให้เขาโดยไม่พูดอะไร นิกหยุดเล่าเล็กน้อยมองไปรอบวง ดวงตาเด็กๆแวววาวบางคนลอบกลืนน้ำลาย วันนั้นชายชราไม่ได้แค่หายหิว เขาได้รับความเคารพได้รับศักดิ์ศรีได้รับการมองเห็นอีกครั้ง เด็กหญิงคนหนึ่งยกมือขึ้น แล้ว ชายชรานั่นคือพ่อของเจ้าของโรงแรมใช่ไหมคะ นิกพยักหน้ายิ้มให้อย่างอ่อนโยน ใช่จะเขาคือใครบางคนที่เปลี่ยนชีวิตเด็กหนุ่มคนนั้นไปตลอดกาล เด็กอีกคนถามขึ้นเสียงตื่นเต้น แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นได้อะไรบ้างคะ นิกยิ้มก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาได้โอกาส และเขาเลือกจะใช้โอกาสนั้นช่วยให้คนอื่นมีโอกาสเหมือนเขา ห้องเงียบลงชั่วขณะ เด็กๆหลายคนเงยหน้าขึ้นอย่างมีความหวัง เสียงลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่างผ้าม่านพลิ้วไหว นิกปิดหนังสือและวางมือลงบนหัวของเด็กชายข้างหน้า พวกหนูทุกคน ต่างก็มีเรื่องราวของตัวเอง และบางทีวันหนึ่งหนูก็อาจเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตใครอีกคนได้ แสงไฟค่อยๆหรี่ลงเมื่อถึงเวลาเข้านอน นิกลุกขึ้นยืนมองพวกเขากระซิบกันเบาๆก่อนหลับตาอย่างสงบ เขาเดินออกจากห้องอย่างเงียบๆ ปิดประตูเบาเหมือนปิดโลกแห่งความฝันที่กำลังเติบโต ในหัวของเขายังมีอีกหลายแผนงานต้องทำ แต่คืนนี้เขาจะปล่อยใจให้พัก สักครู่เดียว เพราะวันพรุ่งนี้ ภารกิจแห่งความหวัง จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขณะที่นิกเดินผ่านทางเดินยาวของอาคาร เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนบนพื้นกระเบื้องสะอาด ไฟดวงเล็กตามผนังส่องแสงอุ่นสร้างเงาทอดยาวข้างตัวเขา เขาหยุดมองออกไปยังลานด้านนอกผ่านกระจกใสบานใหญ่ สนามเด็กเล่นเปียกฝนเงียบสงบ ชิงช้าแกว่งไปมาเบาๆราวกับยังจดจำเสียงหัวเราะของเด็กๆ นิกยกมือแตะกระจกสัมผัสเย็นชื้นของมันเตือนให้นึกถึงวันเก่า วันที่เขาเคยนั่งใต้สะพานกอดเป้ใบเก่าแน่น เพราะไม่มีที่ไป ความทรงจำเหล่านั้นไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นรากลึกที่ผลักดันให้เขาก้าวต่อ ข้างหลังเขาเสียงรองเท้าส้นเตี้ยเดินเข้ามาใกล้ เจ้าหน้าที่หญิงคนเดิมยื่นเอกสารปึกหนึ่งให้ นี่เป็นรายชื่อเด็กกลุ่มใหม่ที่กำลังจะเข้าศูนย์ค่ะ บางคนมาคนเดียวบางคนมาทั้งครอบครัว นี่ครับมาพลิกดูอย่างช้าๆ ใบหน้าหลายใบจ้องกลับมาจากรูปถ่ายเหมือนกำลังถามว่าที่นี่ปลอดภัยไหม เขาหลับตาชั่วครู่สูดลมหายใจลึก แล้วตอบออกมาเบาๆแต่หนักแน่น เราจะดูแลพวกเขาให้ดีที่สุด เจ้าหน้าที่หญิงยิ้มก่อนพยักหน้าแล้วเดินจากไป ปล่อยให้นิกยืนอยู่กับความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย เขาเดินต่อไปยังห้องทำงานของตัวเอง ภายในห้องเรียบง่ายมีเพียงโต๊ะไม้ใหญ่โคมไฟตั้งโต๊ะและภาพถ่ายกรอบไม้ เขาหยิบภาพนั้นขึ้นมา เป็นภาพชายชรายิ้มกว้างมือถือถุงข้าวที่เขาเคยให้ไว้ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เสียงของนิกเอ่ยเบาๆราวคำสัญญาที่ไม่มีวันลืม เขานั่งลงเปิดคอมพิวเตอร์ หน้าจอแสดงโครงการขยายศูนย์ช่วยเหลือไปยังจังหวัดห่างไกล เวลาบนมุมจอคือ 1:32 นาที นาฬิกา แต่ในใจของนิกไม่มีคำว่าเหนื่อยล้า เพราะตราบใดที่ยังมีใครรอคอยโอกาส เขาจะไม่มีวันหยุดเดินทางเพื่อความเมตตานั้น นิกจ้องมองหน้าจอที่สว่างอยู่ท่ามกลางความมืดรอบตัว แผนที่ดิจิทัลแสดงหมุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ละหมุดแทนจุดที่ยังไม่มีศูนย์ช่วยเหลือยังไม่มีใครเข้าไปดูแล เขาคลิกที่หมุดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ห่างไกลถนนตัดผ่านทุ่งกว้าง และมีข้อมูลแนบว่า หมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีโรงเรียนไม่มีระบบประปา นิกขมวดคิ้วมือเลื่อนไปยังสมุดจด เขาขีดเส้นใต้คำว่าเร่งด่วนอย่างแน่วแน่ เสียงลมแรงพัดผ่านหน้าต่าง ม่านบางไหวเบาๆราวกับโลกกำลังเตือนเขาว่าเวลาไม่รอใคร เขาลุกขึ้นเดินไปหยุดหน้ากระดานขนาดใหญ่ที่ติดเต็มผนัง กระดานนั้นเต็มไปด้วยภาพถ่ายของผู้คน เด็กกำลังหัวเราะหญิงชรากำลังนั่งยิ้มคนหนุ่มกำลังก่อสร้างด้วยมือเปล่า ในมุมกระดานมีรูปภาพหนึ่งที่ถูกปักหมุดไว้แน่น ภาพของชายชราผู้ยากไร้ในวันนั้น ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งไม่มีใครเหลียวมองแต่ตอนนี้อยู่ในศูนย์กลางของแรงบันดาลใจ นิกแตะรูปภาพนั้นเบาๆ หัวใจของเขาสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความรู้สึกลึกๆว่าชีวิตนี้มีจุดหมาย เสียงโทรศัพท์สั่นเตือนข้างโต๊ะ เป็นข้อความจากชายในสูท พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวเดินทางไปอุบล เราจะเริ่มศูนย์แห่งที่สองที่นั่น นิกพิมพ์ตอบกลับเพียงคำเดียว พร้อมครับ เขาปิดโน้ตบุ๊กปิดไฟในห้อง ดวงตายังสะท้อนแสงบางๆจากเมืองที่หลับไหล นิกเดินไปหยุดที่หน้ากระจกอีกครั้ง เงาของเขาซ้อนกับภาพชายชราในความทรงจำ และในเงานั้น เขามองเห็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เลือกจะเปลี่ยนความเมตตาเพียงเล็กน้อย ให้กลายเป็นแสงที่ไม่มีวันดับลงในชีวิตของใครอีกนับไม่ถ้วน เช้าวันถัดมาท้องฟ้าสีหม่นปกคลุมเมืองไว้ด้วยม่านเมฆ อากาศเย็นจัดจนไอน้ำเกาะกระจกรถเป็นหยดเล็กๆ นิกยืนอยู่ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้าอาคาร เครื่องยนต์กำลังอุ่นเครื่องใบพัดเริ่มหมุนช้าๆ ทีมงานหลายคนยืนล้อมรอบเขา แต่ละคนแบกเป้สวมเสื้อสะท้อนแสงและถือแฟ้มโครงการไว้แน่น ชายในสูทเดินเข้ามาใกล้ ครั้งนี้เขาสวมแจ็คเก็ตสนามแทนสูทหรู พร้อมหรือยัง เขาถามพลางมองเข้าไปในตานิก นิกพยักหน้าสีหน้าหนักแน่นเหมือนเกราะ เราจะลงพื้นที่ทันทีเมื่อถึงท่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน ชายในสูทยิ้มบางๆก่อนเอ่ย ศูนย์แห่งที่สองจะเปิดภายใน1 เดือน เสียงใบพัดดังขึ้นเรื่อยๆจนต้องตะโกนคุยกัน นิกก้าวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดึงสายรัดนิรภัยขณะมองเมืองที่คุ้นเคยเบื้องล่าง เมื่อเครื่องทะยานขึ้นจากพื้น ทุกสิ่งเบื้องล่างเริ่มเล็กลงทีละนิด ตึกสูงถนนสะพาน รวมถึงร้านอาหารเล็กๆที่เขาเคยถูกไล่ออก นิกมองมันอยู่นานก่อนกระซิบเบาๆ ขอบคุณนะที่เคยปิดประตูใส่ผม ฟ้าด้านหน้าเริ่มเปิดเมฆแหวกออกเห็นเส้นขอบฟ้าไกลสุดลูกหลูกตา เหมือนทางที่เขากำลังจะไปไม่มีที่สิ้นสุด ระหว่างทางเขาเปิดกระเป๋าสะพาย หยิบสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาเป็นสมุดปกหนังเรียบๆ ข้างในเป็นบันทึกชื่อของคนที่เขาเคยช่วย ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่มีรูปถ่ายคำพูดความฝันที่พวกเขาเคยพูดไว้ เขาเลื่อนผ่านหน้าหนึ่ง น้องฟ้าอยากเปิดร้านขนมเล็กๆให้เด็กในหมู่บ้านกินฟรี อีกหน้า ลุงเชิดอยากมีเตียงให้นอนไม่ต้องนอนข้างตู้โทรศัพท์อีก นิกแตะหน้ากระดาษเบาๆ หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคง เพราะเขารู้ ชีวิตของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แต่มันเป็นของทุกคนที่ยังรอมือใครสักคนมาดึงขึ้นจากความมืด และเขาจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะมีที่ยืนเป็นของตัวเอง เฮลิคอปเตอร์บินลัดผ่านภูเขาสลับซับซ้อน หมอกบางลอยอ้อยอิงเหนือยอดไม้เขียวชอุ่ม นิกมองลงไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่ค่อยๆปรากฏในสายตา หลังคาบ้านสังกะสีผุพังวัวผอมบางเดินอยู่ริมทางลูกรัง ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีถนนลาดยาง มีเพียงเสียงลมพัดกับเงาของความเงียบที่คลุมหมู่บ้านไว้ นักบินเอ่ยผ่านหูฟัง เราจะลงจอดที่ลานโล่งท้ายหมู่บ้านครับ เครื่องลดระดับลงช้าๆ ฝุ่นแดงฟุ้งขึ้นทันทีที่ล้อแตะพื้น ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกมายืนมองอย่างหวาดระแวง เด็กเล็กหลบอยู่หลังชายผ้าถุงของแม่ นิกก้าวลงจากเครื่องเป็นคนแรก เขาไม่พูดอะไรทันที แต่ส่งยิ้มให้เด็กชายคนหนึ่งที่มองเขาเขม็ง จากนั้นเขาถอดหมวกกันกระแทกวางลงแล้วเดินตรงไปหาผู้นำชุมชน ชายชราคนหนึ่งซึ่งยืนถือไม้เท้ามองมาด้วยสายตาไม่ไว้ใจ นิกยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ผมชื่อนิกครับเรามาเพื่อฟังไม่ใช่เพื่อสั่ง คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่าง ผู้นำชุมชนค่อยๆยกมือรับไหว้น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นอ่อนลง ที่นี่ไม่เคยมีใครฟังพวกเรามาก่อน นิกยิ้มบางๆ งั้นให้ผมเริ่มเป็นคนแรกได้ไหมครับ ตลอดทั้งวันเขานั่งฟังเรื่องเล่าจากผู้คนทีละคน เสียงของแม่ที่ไม่มีเงินซื้อยาให้ลูก เสียงของเด็กที่ไม่เคยได้เรียนหนังสือแม้แต่วันเดียว แสงแดดค่อยๆลับขอบฟ้า นิกยังนั่งอยู่กับพวกเขารอบกองไฟเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีพิธีการไม่มีเอกสารไม่มีคำสั่งจากส่วนกลาง มีเพียงความเงียบที่เชื้อเชิญให้ความจริงปรากฏ ก่อนค่ำลงเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา ในมือของเธอถือของบางอย่างพันด้วยผ้าขาวเก่าๆ หนูไม่มีของให้พี่นี่ เลยเก็บนี่ไว้ให้ค่ะ นี่ครับมาช้าๆแล้วคลี่ผ้าออก ข้างในเป็นลูกปัดดินเผา3 เม็ดผูกเชือกเส้นบาง แม่บอกว่ามันคือของขลัง ป้องกันคนใจดีไม่ให้เจ็บ นิกหลับตาแน่นสะเตือนใจจนแทบพูดไม่ออก เขาสวมมันไว้ที่ข้อมือทันที ขณะที่ดวงจันทร์ลอยขึ้นเหนือภูเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองดวงดาวที่ส่องแสงเหนือหมู่บ้านเงียบเหงา และในใจเขา รู้ดีว่าจุดแสงแรกของที่นี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงไก่ขันดังลั่นทั่วหมู่บ้าน แสงอาทิตย์สีทองสาดผ่านม่านหมอกที่ยังเกาะต้นไม้ นิกลุกขึ้นจากเสื่อผืนบางในศาลาหลังเล็ก กลิ่นข้าวสุกจากหม้อดินลอยมากระทบจมูก เขายิ้มก่อนลุกไปล้างหน้าที่ลำธารใสไหลเอื่อยข้างหมู่บ้าน เด็กๆหลายคนตามมานั่งล้างหน้าด้วยกัน เสียงหัวเราะของพวกเขาเติมชีวิตให้เช้านั้นมีความหมาย หลังมื้อเช้าชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันใต้ต้นงิ้วใหญ่กลางหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนยืนเคียงข้างนิก เบื้องหน้าคือกระดานไม้อัดที่เขียนด้วยชอกว่า ประชุม อนาคตหมู่บ้านพูดทุกเสียงฟังทุกใจ นิกหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆจากกระเป๋า แล้วแจกให้ชาวบ้านทุกคนพร้อมดินสอ ผมอยากให้ทุกคนเขียน ความฝันของตัวเอง ไม่ต้องสวยไม่ต้องใหญ่ขอแค่เป็นของจริงจากหัวใจ หญิงชราคนหนึ่งเขียนช้าๆด้วยมือสั่นๆ อยากมีไฟฟ้าใช้ก่อนตาย ชายหนุ่มเขียนคำเดียวสั้นๆ น้ำสะอาด เด็กหญิงที่เคยให้ลูกปัดเขียนด้วยตัวอักษรโยเย อยากมีห้องสมุดเล็กๆ นิกเก็บกระดาษทั้งหมดไว้อย่างระมัดระวัง ทุกใบนี้จะกลายเป็นแผนแม่บทของเรา เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นรอบวง ไม่ใช่ปรบเพราะความยิ่งใหญ่ แต่เพราะนี่คือครั้งแรกที่ทุกคนรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีค่า ตลอดทั้งสัปดาห์ทีมของนิกลงมือทำงานอย่างไม่หยุดพัก พวกเขาสำรวจพื้นที่ขุดบ่อน้ำวางแผนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ และจัดอบรมให้เยาวชนได้ฝึกงานจริง นิกไม่เคยสั่งแต่ลงมือทำไปพร้อมกัน แบกกระสอบปูนยกท่อนไม้ล้างห้องน้ำรวมกับทุกคน ความไว้ใจเริ่มผลิบานในหมู่บ้าน จากแววตาระวังกลายเป็นรอยยิ้มที่ตรงจากหัวใจ และเมื่อค่ำวันหนึ่งใกล้จะสิ้นสุดสัปดาห์ เขาเดินกลับไปยังลำธารที่เดิม นั่งลงใต้ต้นไทรเงียบๆเพียงลำพัง น้ำเย็นไหลผ่านปลายเท้าแต่ใจของเขาอบอุ่นเกินบรรยาย ข้อมือของเขายังผูกด้วยเชือกลูกปัดดินเผา มันเริ่มหม่นซีดจากเหงื่อและฝุ่น แต่นิกกลับรู้สึกว่า ไม่มีสิ่งใดมีค่ามากไปกว่านั้นอีกแล้ว ในค่ำเงียบนั้นเขามองขึ้นไปยังฟ้าที่เริ่มเต็มไปด้วยดาว มือของเขากำลูกปัดเบาๆ แล้วกระซิบกับตัวเองว่า นี่แค่จุดเริ่มต้น ค่ำคืนสุดท้ายก่อนเดินทางออกจากหมู่บ้านมาถึงอย่างเงียบงัน สายลมพัดเอากลิ่นหอมของฟืนและข้าวเหนียวลอยฟุ้งไปทั่วลานกว้าง ชาวบ้านทุกคนรวมตัวกันรอบกองไฟ เด็กๆนั่งล้อมนิกไว้เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่คืนนี้ต่างออกไป ผู้นำชุมชนลุกขึ้นถือไมโครโฟนเก่าๆที่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ เสียงแหบเล็กน้อยแต่เปี่ยมด้วยความรู้สึก ในชีวิตข้าไม่เคยคิดว่าจะมีวันแบบนี้เกิดขึ้น วันที่พวกเรากลายเป็นคนที่โลกหันมามอง เขาหันไปมองนิกด้วยแววตาสั่นไหว ขอบคุณที่มองเห็นเราก่อนที่เราจะหายไปจากแผนที่ เสียงปรบมือดังก้องกลางความมืด น้ำตาของใครบางคนไหลลงมากับรอยยิ้ม นิกยืนขึ้นอย่างช้าๆ มือยังคงสวมเชือกลูกปัดที่เด็กหญิงเคยให้ไว้ เขากวาดตามองใบหน้าทุกคนรอบกองไฟ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นฮีโร่ ผมมาเพราะผมรู้ดีว่าการถูกมองข้ามมันรู้สึกอย่างไร เขาหยุดพูดครู่หนึ่งสูดลมหายใจลึก เสียงไม้แตกในกองไฟดังเปาะเบาๆ และถ้าผมเคยได้รับโอกาสจากคนแปลกหน้าในวันที่ผมไม่มีอะไร วันนี้ ผมแค่อยากส่งต่อมันให้ถึงมือคนที่สมควรได้รับ เงียบไปชั่วอึดใจก่อนที่เสียงเด็กหญิงคนหนึ่งจะพูดขึ้น พี่นิกจะกลับมาใหม่ค่ะ นิกย่อตัวลงจับมือเธอแน่น พี่อาจไม่ได้อยู่ทุกวัน แต่โครงการนี้จะอยู่กับหนูตลอดไป และเมื่อหนูเติบโตขึ้นหนูก็จะเป็นแสงสว่างให้คนอื่นเหมือนกัน จากนั้นเขาหยิบเชือกลูกปัดออกจากข้อมือ สวมใส่มันให้เด็กหญิงอย่างอ่อนโยน ของขลังนี้ ถึงเวลาต้องส่งต่อแล้ว รุ่งเช้าเฮลิคอปเตอร์บินลอยขึ้นเหนือหมู่บ้าน ชาวบ้านโบกมือส่งด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป นิกนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองภาพเบื้องล่างอย่างเงียบๆ ใบหน้าของเขาเปื้อนฝุ่นแต่ดวงตาสว่างกว่าท้องฟ้ายามเช้า ในมือของเขา สมุดบันทึกเล่มเดิมเปิดอยู่หน้าใหม่ เขาเขียนเพียงคำสั้นๆ ศูนย์แห่งที่สองเริ่มแล้ว และเมื่อลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงกระซิบของความหวังก็ยังคงเดินทางต่อไป ในโลกที่ใครสักคนยังรอมือหนึ่งยื่นมาจากหัวใจที่มองเห็นกันและกัน